ยังไงกันแน่เบสคำสิงห์มีคลิปวิดีโอกินข้าวกับพระเอกชื่อดัง ล่าสุดทั้งโลกโซเชียลได้พากันแชร์คลิปวิดีโอในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปวิดีโอของนางเอกสาว ลูกรักช่องวันอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้นั่งโต๊ะเดียวกันกับพระเอกซุปตาแห่งทางช่องเจ็ดอย่างหนุ่มเข้มหัสวี ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ดูนั่งกันแค่สองต่อสองก่อนที่จะมีพี่คนอื่นมานั่งด้วยอีกหนึ่งคน แถมทั้งคู่ยังนั่งตรงกันข้ามกันอย่างน่ารัก แต่งานนี้ก็ทำเอาคนตาดีแห่เห็นความใส่ชุดคู่ ซึ่งวันนี้สาวเบสได้ใส่เสื้อสีขาว ส่วนพระเอกหนุ่มได้ใส่กางเกงสีขาว ยิ่งทำเอางานนี้ขาจิ้นถึงกับอึ้งมากยิ่งขึ้น ทำเอาทุกคนได้ถามว่าสองคนนี้แอบคบกันหรืออะไร แต่สุดท้ายก็มีแฟนคลับมากมายบอกว่าทั้งคู่มาชวนกันถ่าย YouTube ที่หนุ่มเข้มหัสวีกำลังเริ่มเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเป็นคลิปวิดีโอหลุดจริงๆ สาวเบสและหนุ่มเข้มก็คงไม่มากิน ร้านอาหารที่มีผู้คนคับคั่งแบบนี้หรอกค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าสาวเบสและหนุ่มเข้มหัสวี อาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น รอให้ทั้งคู่มาเปิดใจดีกว่านะคะทุกคน อย่าเพิ่งพากันคิดไปไกล แต่งานนี้ต้องยอมรับค่ะว่า คู่นี้ก็ดูเหมาะสมกันเหมือนกันนะคะเนี่ย โสดกับโสดมาเจอกันก็ไม่แปลกหรอกค่ะ แถมหนุ่มเข้มหัสวีเองก็ชอบมากดไลค์สาวเบสอยู่บ่อยๆ ส่วนสาวเบสเองก็จะไปกดไลค์หนุ่มเข้มอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นพี่เป็นเพื่อนในวงการบันเทิงนะคะ ยังไงก็รอความคืบหน้าจากสาวเบสอยู่ค่ะ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และเข้มหัสวี
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ